พรุ่งนี้วันที่สอง เดือนเมษา ดูเลย เอาแบบเพียวๆ เอาล่ะ คนที่ดูในคลิปนี้ตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ ดูซิจะเป็นยังไงบ้างนะคะ บางคนชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ค่อนข้างเครียดนะคะ ขอเทพขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างก็ไม่เป็นดั่งใจนะคะ มันเป็นผลพวงมาจากตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ เอาล่ะ แต่นับตั้งแต่วินาทีนี้ไปนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา สิ่งที่มันเคยไม่ดี มันจะหมุนขึ้นไป อะไรที่ไม่ดีมันจะหลุดออกจากตัวคุณแล้วจากการเริ่มต้นปีใหม่ไทยตอนนี้นะคะ ชีวิตดีๆ ความรักดีๆ บางคนจะได้กลับไปเจอกับเพื่อนเก่าๆ คนเก่าๆ สหายเก่าๆ ความรักเก่าๆ ได้พบได้เจอกันแน่ในเดือนนี้นะคะ เอาล่ะ คิดและหวังสิ่งไหนเอาไว้นะคะ คุณจะได้รับดังใจปรารถนาโดยเฉพาะโดดเด่นมากในเรื่องของงาน ใครอยากเปลี่ยนงาน ใครอยากเจองานที่ดี ใครอยากเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี อยากเจอเจ้านายที่ดี บางคนถูกหักหลังถูกโกงมานะคะ ชีวิตสะบักสะบอมอย่างมาก เอาละวับ ตั้งแต่วินาทีนี้ไป ชีวิตดุจดั่งปาฏิหาริย์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสมหวังดังใจปรารถนา สิ่งที่ไม่ดีมันก็จะหลุดลอยหายไป เชื่อเถอะ แล้วมันจะดีขึ้นนะคะ ลา ราศีกุมอีกแล้วมึง โดดเด่นมากสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ธาตุน้ำนะคะ ราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวธาตุดินค่ะ ยินดีด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมเปิ้ลจนจบคลิปนะคะ แล้วใครอยากที่จะคุยกันเป็นการส่วนตัวก็ทักกันเข้ามาได้สำหรับ ไอ ดี ไลน์ตรงนี้นะคะ